สวัสดีค่ะทุกคนเราจะไปขี่ม้าลายกัน และทีนี้นะคะเราอยู่บนหลังม้าลายทุกคน และเราขี่ม้าลายอยู่ <laughs> แต่ว่าเราก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมพ่อเรา ค่ะพ่อเราอยู่ตรงนั้นนะคะ เราเหนื่อยนะคะที่เราได้นั่ง ยีราฟนะคะ เราเหนื่อยที่การจะนั่งยีราฟทุกคน เสร็จแล้วนะคะแล้วเราจะมา เหนื่อยแหละ เหนื่อยแหละแล้วก็ จะมาคลิปเหนื่อยอะ คลิปเหนื่อยก็กับ ดูนี่ นี่นั่งกับพี่กระต่ายด้วย ยาก โอ้ พี่จะหนัวพี่กระต่ายอีก เฮ้ยต้องนั่งกับพี่กระต่ายอีกแล้วนี่ ไปหาพ่อกันนะบาย มาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดู นั่น และนั่น คืออะไรเดี๋ยวเราพามาดู เย้ เราพามาดูนะคะ ว่ามัน คืออะไร แต่เราก็ จะนอนเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะถ่ายคลิปนะคะ Miss It is come on My say I'm a P M O I don't make it I'm alive. Yeah, you waiting ninety. Yeah, got you longer. Shoot, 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 shoot. Yeah, be a wee mo wee mo and shoot, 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 shoot. Yeah, got you more go. Kodioshi, got it, banana, on it.